อะไรนะภาษาเขมรเขาเรียกปัวเวตมุกไอ้ที่แผ่ไม่เบี้ยแบบนี้นะ
อืม
งูจงอางเนาะ งูจงอางตัวใหญ่อยู่เต็มศาลาหมดเลย แล้วก็ งูจงอางทำไมต้องมีหัวสี่ห้าหัว
วันนี้เดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงมาตามความฝันพิทัศน์โค้งสุดท้ายฝันดีแล้วนะทุกคน
ก็น่าจะเป็นพญานาค เอ๊ะเบิกกับปันมันเบิกเอง
ฝันดีแล้วนะไม่รู้อยู่ไหนเนาะพิทัศน์เดี๋ยวตามมาดูก่อนครับ
ก็เวียบังเคลง
วันนี้กระท่อมละสังขารก็มีคนมาจากประเทศนอกได้ยินมา
อันนี้ ฝาพาขะ เดี๋ยวตัวนั้นก็ส่องมา
เย็นแล้วก็ยังมีมาแล้วทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปตามพิทัศน์กันนะครับ
บาทอันนั้นดัดเลย
ว่าจะโค้งสุดท้ายจะ วงกลมให้ตัวไหนนะครับเม็ดเดียวสองตัวสามตัวนะครับ สวัสดีครับพิทัศน์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามโค้งสุดท้ายพิทัศน์เม็ดเดียวนะครับ
กุยสรูลเลย
พิทัศน์นี่เลขเม็ดเดียวนะครับไม่เลขไม่เยอะนะครับ ทุกคน พิทัศน์เม็ดเดียวโค้งสุดท้ายวงกลมให้นะครับ
ปิดทัดตัวเดียวเม็ดเดียว
เม็ดเดียวนะครับ ฝันดีหรือยังพิทัศน์ทราบข่าวฝันดีแล้วงวดนี้
ครับฝันดีเลยครับ
ฝันว่าจังใดเนาะ
โอ้ยฝันดีทุกงวดเลย
ครับ
แต่เลขดีไม่ดีอันนั้นอยู่ที่ เอฟ ซี เขาจะพิจารณา
เห็นว่าโค้ง
เหมือนห้าเก้าหนึ่งเนาะบางคนก็ตัดบางคนก็ไม่ตัด
ครับ
ครับ งวดนี้ยุงเยอะเลย
เอาความฝันฝันว่าอย่างไรนะครับ
ฝัน ฝันนี้เกี่ยวกับว่าว
เกี่ยวกับว่าว
เกี่ยวกับว่าวก็เลยเมื่อเช้าได้ขึ้นว่าวด้วยก็ดีใจ ดีใจสุดๆฝันเห็นจะว่าหลวงปู่ก็ใช่จะว่าหลวงตาเปาก็ใช่เนาะ
ครับ
ฝันเห็นพระอยู่สองรูป มายืนอยู่แต่รู้จักแต่หลวงตาเปาแล้วก็หลวงปู่สวง อันนี้อย่าหาว่าผมเอ่ยชื่อหลวงปู่สวงเด้อ
ฝันคือฝันนะครับเล่าได้ครับไม่เป็นไร
ครับแล้วรอบข้าง ศาลานี้ไม่มี ในความฝัน รอบข้างจะมี อะไรนะภาษาเขมรเขาเรียกปัวเวตมุกไอ้ที่แผ่ไม่เบี้ยแบบนี้นะ
อืม
งูจงอางเนาะ งูจงอางตัวใหญ่อยู่เต็มศาลาหมดเลย แล้วก็ งูจงอางทำไมต้องมีหัวสี่ห้าหัว ก็น่าจะเป็นพญานาค ครับอยู่รอบนี้หมดเลย
อืม
แล้วหลวงปู่บอกว่า ตัวโยแคลง โยแคลงเดลเลิงกันวันที่แปดคือขึ้นวันครบรอบ ครับอยู่มาเลิงทำไม
อืม
เมื่อเช้าผมว่าจะให้ขึ้นตอนนี้แหละแต่คือมันเอามันของที่ขึ้นแล้วก็เลยไม่ไม่ให้ขึ้น หลวงปู่ว่าโยแคลงเลิงทำไม แล้วก็ยัว คือเอาอันนี้ เอาอันนี้ไปเปลี่ยนตัวเลข เอาออกหนึ่งตัว
เอาไปเปลี่ยนตัวเลขด้วย
ครับเอาออกหนึ่งตัวก็คือที่ผมเขียนวันนั้นสามห้าหนึ่งเนาะพี่
ครับ
ครับสามห้าหนึ่งหลวงปู่ให้เอาออกตรงกลางหนึ่งตัว หนึ่งตัวก็คือสามสี่หนึ่ง
อืม
เป็นสามสี่หนึ่ง ตัวเดียว เพราะหลวงปู่บอกว่าอยู่จริงมุย
เอาออก
เอาอยู่จริงมุย
เอาออกตัวเดียว
อยู่จริงมุยแต่
เอาออกหนึ่งตัว
แต่จะเอาเลขหนึ่งออกก็ไม่ใช่
ครับ
เอาเลขสามออกก็ไม่ใช่เพราะหลวงปู่บอกว่าอยู่ตุอยู่จริงมวยกนาว
อืม
เอาออกตรงกลางเอาออกตรงกลางหนึ่งก็คือลบหนึ่งห้าลบหนึ่งเท่ากับสี่
อืม
ครับเท่ากับสี่ก็คือสามห้าหนึ่ง อันนี้จะเพิ่มสามห้าหนึ่งตรงกลาง
ค่ะ
ครับ ที่ผมวงกลมหนึ่งหนึ่งนั่นแหละก็คือหลวงปู่บอกว่ามวยมวยก็คือมวยยังไงก็ต้องมีหนึ่งที่มาเพิ่ม ดู
ครับเอาแบบชัดๆเลยนะครับวันนี้นะครับวงกลมแบบชัดๆไปเลยนะครับ อ่านี่ครับมาวงกลมโค้งสุดท้ายให้แล้วนะครับ
โค้งสุดท้ายนะคะ สามสี่
อ่ะโชว์เลยทุกคนครับรอนั้นไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวมืดโอ้ยุงกัดแล้ว
เดี๋ยวมีศูนย์ ครับโชว์นั้นนะครับอ่ะ เอฟ ซี
สุดท้าย
สามสี่หนึ่งนะครับ
สามสี่หนึ่งวงกลมให้เนาะ สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่งสามสี่เจ็ดก็ได้เนาะ
สามสี่หนึ่งสาม
ครับ
เป็นสามสี่เจ็ดก็ได้เนาะ
แล้วก็
ค่ะ
มันก็เกลื่อนกันได้สามสี่หนึ่งกับสามสี่เจ็ด
อันนั้นรอบแรกนะพี่สามสามศูนย์เนาะ
ครับรอบแรกนี้ฝันลูกปูซ่อนท้าย
สี่แปด
สามสามศูนย์
จักรยาน
ค่ะ
ทุกคนสามศูนย์ศูนย์กับ
อันนี้โค้งสุดท้ายก็ให้สามสี่หนึ่งเนาะ
สี่แปด
ครับสามสี่หนึ่ง
สี่แปดมายังไงนะสี่แปดครับ
สี่แปดว่าพี่อันนี้ผมวันนั้นผมไม่ได้บอก
ค่ะ
ครับสี่แปด
สี่แปดหลวงปู่ซ้อนท้ายจักรยานเห็นหลวงเห็นในในในรูปหลวงปู่ เห็นในผ้าจีวร
โอ้
ครับสี่แปดผมเลยเอา
อ๋อ
ครับที่มีลูกศร
มีลูกศรอ๋อ
ลูกศร
ชี้มาเนาะ
ครับชี้มา
ชี้มานะครับสามสี่แปด
ลูกศร แต่หนึ่งหนึ่งที่ผมวงกลม เมื่อเช้า ก็คือหลวงปู่ว่าอยู่จริงมุย
เอาออกหนึ่ง
อยู่จริงมุย อยู่จริงมุยก็คือเราออกหนึ่งก็คือหนึ่ง
อืม
หนึ่งก็คือหนึ่งหนึ่ง ถ้าเลขล่างนะหนึ่งหนึ่ง
ครับ ทุกคนเลขก็ประมาณนี้นะครับไม่เยอะ นะครับ พิทัศน์เม็ดเดียวนะครับ
อันนี้งวดก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าคุณทัดถูกไหม
นะครับ
ก็ถูกอยู่นะคะ
ถูกอยู่นะครับ
ก็ตามลูกศร
ตามลูกศรลงมา
ตามลูกศรลงมาถูกนะครับทุกคน
ครับ ลูกศร แล้วก็สี่แปดนี้
ก็ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
เออสี่แปดยังอยู่นะครับทุกคนยังอยู่ที่เดิมนะ
ไม่ได้ไปไหน
ตามได้นะ
ครับ
ครับ
สี่แปดก็ยังอยู่นะครับ ให้ดู
เอา
หลักฐานเก่า
อืม
ครับ
อันนี้ลาวก็มาแล้ววันจันทร์ลาวก็มาแล้ววันพุธ
ลามา
อ่า
แล้วลาวจะมาไหมวันนี้สามสาม
โอ้โห
เนาะอย่าอย่าไปพูดถึงลาว
ครับ
เดี๋ยวไทยไม่มา
ครับเอาเป็นของรัฐบาลไทยเนาะ
ครับ
รัฐบาลไทยสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
อันนี้ก็ ฝันโค้งสุดท้ายก็คือ ฝันเห็นหลวงปู่หลวงตาเปาแล้วก็หลวงปู่อีกองค์หนึ่งแต่ผมจำชื่อไม่ได้เป็นพระเหมือนกัน
ครับ
อืม
ครับพระสามรูป ถ้าเป็นเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลถ้าเขาตีตีหลวงปู่ก็เก้าเก้าเก้าสามตัว
ค่ะ
ครับถ้าเลขเบิ้ลนะ แต่ถ้าเราตีคือพระหลวงปู่อยู่สูง และลูกศิษย์ลูกหาสองหลวงตะเปาหลวงตะเปาคือแปด หลวงปู่ก็คือเก้าแล้วพระอีกองค์หนึ่งก็ตีเป็นแปดหนึ่งก็ได้อันนั้นคือเราไม่ต้องเอา มันมีแล้วขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้มีหมดแล้ว
ครับ
ครับ
ครับในนี้มีหมดเลย
มีหมดตามฟันเนาะ
<coughs> ครับ สี่มาเหมือนเดิม หนึ่งเพิ่มนิดนึง สามตัวเดิมสามตัวเดิม ศูนย์เพิ่มแค่แค่สามตัว
ตัวนี้คือโค้งสุดท้ายเลยเนาะไม่มีนะ น่าจะไม่มีเนาะ
อะไรนะพี่
น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
อันนี้โค้งสุดท้ายเลย
ครับไม่มี
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกอันนี้จะเป็นโค้งสุดท้าย
ครับผม
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเลย
ครับอันนี้ต่องวด
นะโค้งสุดท้าย
นี่ให้ให้ เอฟ ซี ตัดเอาด้วย
สองหวดสามสามศูนย์กับสี่แปดเนาะโค้งสุดท้ายสามสี่หนึ่งสามสี่เจ็ด
ครับ ครับถ้าสามตัวคือศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
ที่ผมชี้แบบนี้สามสี่แปด
ค่ะ
ตามลูกศรสี
ครับตามลูกศร
ตามลูกศรเลยนะครับ
สาม สามสามศูนย์ลูกศรสี่แล้วศูนย์
ครับ
สี่แปด ตรงสุดท้าย สามสี่หนึ่ง
แล้วก็โค้งสุดท้ายที่ผมฝันคือหลวงปู่ให้เอาออกตัวหนึ่ง ผมเขียนในว่าวสาม
ให้ออก
ห้าหนึ่งเม็ดเดียว
ครับ
แต่ออกสามเจ็ด งวดนั้น
อืม
แต่เมื่อคืน <coughs> เมื่อคืนวันคือวันโกนนั่นแหละ หลวงปู่ให้เอาออกตัวหนึ่ง คือเอาออกตรงกลางอยู่จริงกนาลมวย ก็เป็นสี่
ครับ
ห้าเอาออกหนึ่งเหลือสี่ เท่ากับสี่หนึ่ง แต่สี่เจ็ดเขาว่าดังไม่ต้องเอา เอาสี่หนึ่งตรงๆเลยกับสี่แปด เลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสามสาม พอ
ครับโอนนะครับจบเลขพิทัศน์นะครับในช่วงนี้คนถูกเลขจากหลวงปู่กระท่อมราชการเยอะไหมพิทัศน์
จบข่าว เยอะครับ
เยอะเห็นแก้บนเยอะเลย
ครับแก้บนตั้งแต่ อย่างวันนี้วันที่หนึ่งเนาะออกวันที่สองมาเลย
มาเลย
ครับวันที่สองวันที่สามวันที่ห้า
มีมีมีใครถูกบ้าง
อะไรนะพี่
มีใครถูกบ้างมีที่ที่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งที่ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาก็พี่อยู่ชลบุรีเนาะอันนี้
ครับ
พี่อยู่ชลบุรี ก็ เป็นพี่สุคน
จ้ะ
สามสิบแปดใบแต่ยังไม่มาแต่พี่จงรักได้มามาวันนี้ มาถวายว่าวหลวงปู่แล้วก็มาแก้บนด้วยผลไม้และประตูปัจจัยถวายหลวงปู่
ครับ
ครับ แล้วก็อีก คนเมื่อวานอันนั้นมาจาก แถวคูขัน แล้วก็ เมื่อเช้า มาจากจังหวัดน่าน
อ๋อ
ครับแล้วก็รถมายางแตกตรงนี้
ยางแตกด้วย
ยางแตกตรงนี้ก็พักอยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่ารถจะมาเปลี่ยนให้ ทะเบียน อันนี้ทะเบียนเนี่ยเนาะเจ็ดสามเจ็ดสอง
เจ็ดสามเจ็ดสอง
และรถมาเปลี่ยนก็สี่หนึ่งห้าเก้า ครับ
ตรงกันไหม
ก็ไม่ตรงกันหรอกพี่
ไม่ไม่เป็นไร
ถ้าเราบวกกันก็ตรงเลยเราเจ็ดเจ็ดสิบสี่ก็หนึ่งสี่เหมือนกัน เนาะเดี๋ยวหาว่าผมบวกอีก
เอาเลขพิทัศน์ อ่ะ เอฟ ซี ก็มาไหว้ได้เด้อกระท่อมราชสังขารหลวงปู่สวงนะครับมาว่างก็มาเวียนมาไหว้หลวงปู่ขอพรกันเนาะ
อันนี้ถ้าถ้าเราไม่มีเวลามาก็ต้องดู YouTube อยู่ต้อง YouTube
อ่ะดูผ่าน YouTube
ช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็
กัปตันดัมซิ่งครับ
ครับแล้วก็ทางนี้เหมือนกันแล้วก็พี่ทางนี้
ครับรอยทับน้ำโชค
ครับแล้วก็ คุณมีคุณ คุณพิมพ์
อ่ะ
โอ้วันนี้ทำไมตระเปิดลิ้นจังเลยวะ
ทุก อ่าทุกๆช่องนะครับเนาะที่มาถ่ายทำ
มณีชาแนลค่ะ
ครับมินิ Channel ก็ขอให้ติดตามแล้วก็จะได้ดูที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงก็จะเห็น
ครับ
ตาเนาะตาทัดเนาะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะเรียกตา
พอแก่แล้วเริ่มพูดผิดแล้ว
ลุงทัศน์นะครับ
ครับตอนแรกก็พี่ตอนที่สองลุงตอนที่สามทาเล็กนี่ไม่เข้าตาแน่นอน ตาเล็กนี่เข้าพี่เหมือนเดิมพี่ทัด
ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามบางคนว่าไม่เห็นนะ ไม่เห็นแจ้ง
ใช่ครับต้องต้องต้องกดติดตามด้วยเพราะส่วนมากคนที่โทรมาบอกว่าไม่เห็นขุมทรัพย์พญานาคมาทำพี่ทัศน์เลยโอ้มาต่อยผมยังบวนหน้าเลยไม่ทำได้ไงทำทุกงวดครับผมบอกอย่างนี้ บางทีผมเลยต้องต้องส่งตัวเลขให้ ครับพอไม่ได้ไม่ได้เห็นในช่อง YouTube บางคนก็ออกแล้วเห็นก็เขาหาว่าเราแสดงอีกไม่ใช่ผมไม่เคยแสดงตรงนี้ แล้วก็ไม่มีการพูดว่าเออพี่ทัศน์ผมไปแล้วทำอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ไม่ผมไม่เอาตามใครผมอยู่กับหลวงปู่
ที่นี่ไม่มีการแสดง
จะไม่แสดงเพราะผมไม่ใช่ดารา
ทำตามหลวงปู่โดยตรงนะครับ
ครับ ผมเป็นพานโรงแล้วก็รปภ ก็ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าใครบังคับไม่ได้ต้องตะบงเนาะรปภต้องดีอย่างเดียว เอาย้ำอีกครั้งหนึ่งฝันเห็นหลวงปู่
อ่ะ โชว์สุดท้ายอ่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาสองรูปหลวงปู่องค์หนึ่ง
ก็จบ
ก็จะมีพญานาคหรืองูจงอางนี่แหละอยู่รอบๆกระท่อม
ฝันเห็น ฝันเห็นงูหรือพญานาค
แล้วหลวงปู่บอกว่าให้เปลี่ยนตัวเลขในว่าวตัวตัวเก่า เปลี่ยนตัวเลขจากสามห้าหนึ่งเป็น อะไรวะ
สี่
สามสี่
สามสี่หนึ่งนะครับทุกคน สามสี่หนึ่ง
โอ้ วันนี้มันตื่นเต้นเนาะเราเราผิดผิดถูกถูก
มาหลายช่องตื่นเต้นอ่ะ
สามสี่หนึ่งเนาะ
สามสี่หนึ่งกับ
อ้าว พอ พอแล้วพี่
วงกลม
อ่ะ
พูดไม่ออกแล้ว
สุดท้ายวงกลมให้สามสี่หนึ่ง
อ่ะสุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากไหมพี่ทัศน์อ่ะจะจบแล้ว
ครับอันนี้ก็ ฝาก เอฟ ซี ที่ติดตามช่องทุกช่องที่มาถ่ายทำกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง ถ้าท่านดูทุกช่องแล้วก็ดูดูเป็นแนวทางเนาะเราอย่าไปอย่าเราอย่าไปคิดอะไรมากมาย เพราะการเสี่ยงโชคอยู่ที่เราชอบ ผมก็ไม่ได้บังคับว่าพี่จะซื้อตัวนี้ ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่อยู่ที่พี่ชอบดูแนวทาง ถ้าชอบเลขกระท่อมละสังขารก็ซื้อไปสามสามสี่แปดหรือสามสี่หรือหนึ่งหนึ่งก็จัดไปแล้วแต่เราชอบ คือที่ผมวงกลมคือโค้งสุดท้าย
จ้ะ
โค้งสุดท้ายแล้วในใจก็อาจจะชอบแต่ผมไม่เล่นนะพี่ พี เอฟ ซี ทั้งหลาย
ครับ
ผมไม่เล่นเดี๋ยวว่าให้ผมขายนาขายบ้านผมไม่ขายหรอกเพราะบ้านมันหายากรถมันหายากก็เลยเอาที่เราชอบดีกว่าถ้าชอบก็ซื้อตามถ้าไม่ชอบเราก็ผ่าน
ครับ
เป็นแนวทางอันนี้ก็ขอ
เป็นแนวทาง
ขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง งานการสิ่งใดที่ท่านทำอยู่ในขณะนี้ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาเดินทางไปไหนหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแล ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำรวยร่ำรวย ถ้าชอบเลขตัวนี้ก็จัดด้วยก็ได้นะแอดมิน อันนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชมกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง แล้วก็ผมขอกราบขอบคุณที่ดูชมถ้าผิดก็ขออภัยณโอกาสนี้ แต่ถ้าถูกก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยครับ สวัสดีทุกๆช่องครับผมสวัสดีครับ
สาธุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกไลค์คอยโชคดีมีชัยเด้อสาธุ
ไม่เยโคไม่ตรงนะเนี่ย
แชร์เยอะๆนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม